สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ มิ้นจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับไม้ประดับไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆซึ่งเขาก็มีดอกที่สวยงามมากๆค่ะ สีแดงสวยเลยนะคะ เขาก็เป็นไม้มงคลที่ปลูกง่าย สามารถปลูกได้ทั้งในอาคารและนอกอาคารค่ะ บางท่านนั้นนะคะเพื่อนๆก็นิยมนำมาปลูกไว้ประดับบ้านเรือนเพื่อเสริมโชค เสริมลาภ เสริมความเป็นสิริมงคล ค้าขายร่ำรวย นั่นก็คือต้นกุหลาบหินนั่นเองค่ะเพื่อนๆ กุหลาบหินนั้นเขามีถิ่นกำเนิดมาจากเกาะมาดากัสการ์ แอฟริกา และเอเชีย เป็นไม้อวบน้ำที่ทรงพุ่มเตี้ยค่ะ สูงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร ใบเดี่ยวสีเขียวกลม ปลายมนขอบใบหยัก ออกดอกเป็นช่อสูงเหนือพุ่มใบ สีแดงอมส้ม มักจะออกดอกในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมีนาคมค่ะ วัสดุในการปลูกกุหลาบหินนั้นนะคะเพื่อนๆ เขาก็จะสามารถปลูกในดินเกือบทุกชนิดค่ะ แต่จะเจริญเติบโตได้ดีในดินที่ระบายน้ำได้ดีและไม่อุ้มน้ำ ก็จะเป็นดินร่วนปนดินทรายในอัตราดินร่วนสองส่วนและดินทรายหนึ่งส่วนค่ะ ส่วนวิธีการขยายพันธุ์นั้นนะคะเพื่อนๆ นิยมขยายพันธุ์ด้วยการปักชำยอดแล้วก็ปักชำทางใบค่ะ กุหลาบหินนั้นเขาเป็นไม้ที่ปลูกง่ายทนแดด จึงนิยมนำมาปลูกไว้ในกลางแจ้งหรือว่าแดดจัด แต่ถ้าเรานำมาปลูกภายในอาคารนั้นนะคะ เพื่อนๆก็สามารถปลูกได้เหมือนกันค่ะ แต่ก็จะมีใบที่เขียวเข้มและไม่ออกดอก ฉะนั้นแล้วนะคะเพื่อนๆ เราควรวางเขาในที่ที่มีแสงแดดเพียงพอ หรือว่าแสงแดดที่ส่องถึงค่ะ เพื่อที่จะให้เขานั้นออกดอกมีสีแดงเข้มได้อย่างสวยงามค่ะ การรดน้ำเขาเราควรรดให้เขาสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็เพียงพอค่ะ และเพื่อที่จะให้กุหลาบหินนั้นสวยงามและออกดอก เราควรใส่ปุ๋ยหมักหรือว่าปุ๋ยคอกละลายน้ำรดเดือนละหนึ่งครั้งก็เพียงพอค่ะ ต้นกุหลาบหินนั้นนะคะเพื่อนๆ เขาก็จะเป็นไม้ที่ปลูกง่าย สามารถทนแล้งได้ดีค่ะ มิ้นหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังมองหากุหลาบหินมาปลูก เพื่อประดับบ้านประดับอาคารบ้านเรือนเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลไม่มากก็น้อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นในคลิปถัดไป ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ